สวัสดีค่ะหมอทิพย์ปานิชานะคะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน วันนี้ก็มาทำคลิป พลังงานเลขท้ายบัตรประชาชนนะคะหมายเลข 89 ถึง 00 นะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องบอกว่าเนาะเดินทางมาถึงคลิปสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ใช้ภาพขององค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีอยู่เบื้องหลังนะคะภาพนี้เนาะก็จะเป็นภาพขาวดำนะคะเพื่อนๆคำบูชาพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีนะคะโอมเจมาตากีนะคะเพื่อขออำนาจวาสนาบารมีและโชคลาภต้องบอกว่าพระแม่เจ้าแห่งจักรวาลผู้ทรง ปฏิบัติมั่นคงในองค์สวามี ได้แก่องค์พระศิวเทพตามภาพนี้นะคะเนาะก็เป็นตำนานเทพนะคะที่ เหมือนเรื่องเล่าในชีวิตมนุษย์ของเรานะคะผู้ใดที่มีสายพลังงานขององค์พระแม่ศรีอุมาเทวีนะคะเนาะได้แก่พลังงานของผู้สร้างโลกได้แก่พลังงานของ จุดศูนย์กลางของโลกของจักรวาลได้แก่องค์พลังงานของพระอาทิตย์หรือผู้ที่เกิดวันอาทิตย์หรือผู้ที่เกิดในพลังงานเลขที่มีหมายเลขหนึ่งกำกับ นะคะเพราะมนุษย์เราได้แบ่งจัดสรรพลังงานเหล่านั้นเรียบร้อยแล้วเป็นเส้นนะคะเส้นที่1พระอาทิตย์เส้นที่2พระจันทร์เนาะตามที่แม่หมอเนี่ยเรียงมาในลักษณะเหมือนพลังงานของ ระบบสุริยะนะคะเสมือนที่ว่าเราเรียนวิทยาศาสตร์เช่นนั้นแหละนะคะเพื่อนเนาะก็เอามาตีค่าเป็นพลังงานแห่ง การพยากรณ์นะคะที่พลังงานแห่งการพยากรณ์นะคะ เสมือน ศาสตร์ที่มันไม่มีวันที่จะพิสูจน์ได้เพราะระบบพลังงาน ไม่สามารถตรวจสอบได้แต่เป็นศาสตร์ที่ศึกษากันมายาวนานนับร้อยนับพันปีนะคะแล้วก็มนุษย์เราก็ได้จัดตรีพิมพ์นะคะเป็นหนังสือแล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ศาสนาใดๆที่มีความเชื่อล้วนแล้วแต่เกิดจากระบบพลังงานทั้งสิ้นนะคะเนาะ ก็อธิบายคร่าวๆให้เพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง คลิปของแม่หมอนะคะได้รับทราบเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับ ผู้ที่ตกหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ ที่ลงท้ายด้วย 89 นะคะเนาะ89 ต้องบอกว่า เป็นคนที่นะ คงแก่เรียนนะคะ เหมาะแก่งานที่ต้องเป็นผู้นำ นะคะเป็นหัวหน้างานหัวหน้าคน นะแล้วก็คุณเนี่ยมักเป็นคนที่อยู่ในตำนานด้วยมีเรื่องจดจำทั้งที่ดีและร้ายในคนคนเดียวนะคะ89นะ อุปนิสัยตรงไปตรงมานะคะ ผิดคือผิดถูกคือถูกนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนชอบทำงานหนักๆทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำนะคะเนาะแล้วก็ส่วนในเรื่องของการเงินเป็นคนรู้คุณค่าของเงินนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ตกเลขท้ายบัตรประชาชนเลขนี้89นะคะ และเรื่องของความรัก คุณมีความซื่อสัตย์ต่อคนรักและครอบครัวไว้ใจได้นะคะคนที่ตกพลังงานเลขนี้นะคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในเรื่องของงานและมีตำนานในตัวตนที่น่าจดจำและยังเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีในเรื่องของความรักก็เป็นคนที่ไว้ใจได้นะคะ ส่วนหมายเลข90นะคะหรือ90นะ บุคลิกของคุณเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานรักความก้าวหน้า โดยอุปนิสัยส่วนหนึ่งค่อนข้างดื้อรั้นบ้างนะคะเพื่อนๆบางครั้งไม่มีเหตุผลแต่เป็นคนกล้าหาญนะคะ และการเงินมีรายได้จากคน ที่ทำงานห่างไกลจากคุณ หรือมีรายได้จากคนไกลหรือมีสภาพคล่องนะคะ จากเพศตรงข้ามที่เข้ามาอุปถัมภ์นะคะเพื่อนๆเนาะ ส่วนในเรื่องของความรักเนื้อคู่เป็นคนต่างชาติจะดีบางราย อาจจะเป็น คนที่คบกันในลักษณะที่ชายไม่จริงหญิงไม่แท้แล้ว ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองได้นะคะเนาะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณอาจจะเจอ การคบที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติหรือสามารถคบกับ คนที่เขาเรียกว่าเพศที่2ได้นะคะสำหรับพลังงานเลขท้ายบัตรประชาชนเลขนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เลขท้ายบัตรประชาชนหมายเลข91หรือ91นะคะบุคลิกของคุณมีความมั่นใจในตัวเองสูงกล้าได้กล้าเสียและเป็นคนเสียสละนะทำนองว่า ความสุขของคุณเนี่ยทำได้เพื่อผู้อื่นนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ด้วยอุปนิสัยส่วนหนึ่งเป็นคนร่าเริงแจ่มใสรักสนุกนะคะการงานมีความสามารถใช้เดี่ยวได้นะคะเนาะประเภทว่า one man show นะคะและมีความสามารถเฉพาะทางเฉพาะตัวที่โดดเด่นนะการเงินใช้เงินเก่งแต่ว่าเป็นคนหาเงินเก่งด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะความรักเป็นคนค่อนข้างเกรงใจคนรักและมักถูกชักจูงได้ง่ายระวังให้ดีนะคะส่วนบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยหมายเลข92หรือ92นะคะ บุคลิกเป็นคน สามารถที่จะรักษาสภาพเขาเรียกว่ารักษาภาพลักษณ์ของตนเองได้ดีมีชื่อเสียงได้อุปนิสัยร่าเริงแจ่มใสและเอาใจคนอื่นเป็นนะคะการงานทำงานได้หลากหลายบทบาทมีความสามารถนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินหางานหาเงินง่ายใช้คล่องความรักคนรักเอวบางร่างน้อยจะดีนะคะนะแล้วก็ชีวิตของคุณในบางครั้งไม่ค่อยโรแมนติกนะคะเพื่อนๆบัตรประชาชนที่ลงท้ายหมายเลข93หรือ93บุคลิกของคุณเป็นผู้นำนะคะถ้าว่าเป็นชายจะดูแลสุขภาพร่างกายดีเป็นหญิงก็จะเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตามนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ตกหมายเลขบัตรประชาชน93นี้ บางครั้งคุณจะมีอารมณ์โทสะแรงไม่กลัวใครและกดง่ายหายเร็วด้วยนะคะการเงินเป็นคนชอบเสี่ยงโชคนะคะและก็ ถ้าคุณเล่นการพนันบางครั้งคุณไม่เสียคุณเป็นฝ่ายได้นะคะความรักรักใครรักมากรุ่มหลงและบางครั้งขาดสตินะคะควบคุมณส่วนความรักตรงนี้ให้ดีนะคะจะเกิดผลดีเนาะเพราะว่ามันอาจจะ มีความผิดพลาดได้ในเรื่องของความรักให้ระวังนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ลงท้ายบัตรประชาชน94หรือ94นะคะเนาะคุณจะเป็นคนที่ มีลักษณะนิสัยเหมือนคนสองบุคลิกผู้นำและผู้ตามได้ดีนะคะเนาะ และก็นิสัยเนี่ยจิตใจดีเป็นคนเปิดเผยจริงใจมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีการงานทำงานเก่งมีฝีมือนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินหมุนเงินเก่งข้าวของเครื่องใช้ครบครันแต่ส่วนในเรื่องของความรัก คุณอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะคะแล้วก็ลักษณะเนื้อคู่เนี่ยนะ มักจะเป็นคนที่ ต้องปฏิบัติธรรมนะคะอยู่ในศีลในธรรมด้วยจะเป็นการดีนะคะสำหรับเนื้อคู่ของคุณนะสำหรับหน้าต่อไปนะคะของ คลิปนี้ก็จะเป็นภาพของพระแม่สตรีนะคะกำเนิดพระแม่สตรีนางผู้มีสิริโฉมงดงามนะคะผู้ที่บวงสรวงบูชาเทพตั้งแต่เล็กๆนะคะพระแม่สตรีก็จะสวยมากๆนะคะเพื่อนๆเนาะตามตำราเทพที่แม่หมอศึกษานะคะแต่ว่าคลิปนี้ก็นะคะจะ มาทำคลิปในเรื่องท้ายบัตรประชาชนแล้วถ้าแม่หมอมีเวลาว่าง ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ตำนานเทพแต่ละพระองค์ให้นะคะในคลิปหลังๆแล้วก็คลิปของเรื่องของพลังงาน UFO เกี่ยวกับพลังงานนี้ก็จะมาทำคลิปให้ในภายหลังนะคะเพื่อนแต่คลิปของแม่หมออาจจะ เอาความจริงมาพูดนะคะทีนี้มันก็จะเป็นปัญหาถ้าเพื่อนๆหรือพี่ๆท่านใดที่เขาทำคลิปเกี่ยวกับพลังงานเหล่านี้แล้ว แม่หมอเนี่ยเอาความจริงที่มันไม่ได้ถูกเปิดเผยอาจจะเป็นด้วยเหตุของ แรงจูงใจในความเชื่อนะคะอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ทีนี้ว่าบางครั้งแม่หมอเป็นคนที่มันตรงเกินเหตุนะคะแล้วก็ ความคิดของเราเนี่ยมันไม่ได้มุ่งผลประโยชน์ในเรื่องใดๆบางทีมันก็นะต้องเอาความจริงมาพูดกันประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับ บัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยหมายเลข50ขออภัยนะคะ95นะคะเลขต่อไปเนาะ94พูดไปเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะสำหรับ95หรือ95บุคลิกเป็นคนกว้างขวางเป็นผู้นำและเจ้าหลักเจ้าการนะคะอุปนิสัยส่วนหนึ่งเป็นคนที่มีเหตุผล และคุณชอบแสดงออกนะคะหรือชอบแสดงตัวในที่สาธารณชนนะคะส่วนในเรื่องของการเงินมีรายได้จากการพูดการเจรจาการค้าขายเป็นหลักนะเขาเรียกว่าพูดออกมาต้องเป็นเงินเป็นทองนะคะเพื่อนๆในเรื่องของการเงิน สิ่งสำคัญเนี่ยถ้าคุณพูดดีเงินก็เข้ามาในลักษณะที่ ลื่นไหลนะคะต้องหมั่นพูดวาจาดีๆนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนรักมีชื่อเสียงได้แต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลขท้ายบัตรประชาชน95นะคะ ส่วนหมายเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วย96หรือ96นะคะบุคลิกภาพเป็นคนมีเสน่ห์และมีความเชื่อมั่นในตนเองนะคุณเชื่ออย่างหนึ่งว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะเลขท้ายบัตรประชาชนเลขนี้ นิสัยของคุณส่วนหนึ่งชอบเอาใจผู้อื่น นะแต่บางครั้งดวงชะตาของคุณต้องมีเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่อาศัยบ่อยโยกย้ายที่ทำงานบ่อยในเรื่องของงานได้ดี นะคะได้ดี เกี่ยวกับผู้อื่นนะคะและก็ได้ดีโดยโยกย้ายถิ่นที่อยู่ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงิน มักมีโชคลาภไม่ขาดนะคะเพื่อนๆในเรื่องของความรัก คุณอาจจะไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักนะคะเพื่อนๆเนาะแต่ว่าพอบั้นปลายชีวิตความรักก็จะดีสมหวังนะคะ ส่วนในเรื่องของบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยหมายเลข97นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ลงท้ายด้วยบัตรประชาชน97หรือ97นะคะ ความทุกข์ของคุณนั้นมันยาวนานนะคะเพื่อนๆที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขนี้ บุคลิกภาพของคุณเป็นคนว่าง่ายนะคะแล้วก็ มีบุญหนุนหลังอยู่เสมอนะคะคุณเป็นคนชอบทำบุญนะและอุปนิสัยส่วนหนึ่งรักสงบและชอบสันโดษการงานทำงานหนักๆได้ไม่ย่อท้อนะคะและดวงคุณดีมักมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือในเรื่องของงานนะคะส่วนในเรื่องของการเงิน คุณเป็นคนใช้เงินเป็นนะและใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะส่วนในเรื่องของความรักมีโชคดีในเรื่องของความรักมักได้พบเจอคู่ดีมีฐานะมีคู่ครองดีนะคะเพื่อนๆเนาะส่วนในเรื่องบัตรประชาชนหมายเลขที่ 98 นะคะคุณมีพระราหูในดวงเนี่ยเลขท้ายบัตรประชาชนเนี่ยถ้าพลิกผันที่ดีจะเป็นการเสริมเม็ดเงินทำให้คุณร่ำรวยได้แต่ต้องทำงานให้ถูกช่องถูกโฉลกโดยเฉพาะราหูนี่แรงนะคะเพื่อนๆเนาะบุคลิกภาพเป็นคนมีเอกลักษณ์โดดเด่นนะมองโลกในแง่ดี อุปนิสัยของคุณเขาเรียกว่าดื้อเงียบนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็การงาน มีโอกาสดีในชีวิตทำงานต้องทำงานสิ่งเสี่ยงบอกแล้วนะคะพลังงานของพระราหูคุณต้องทำงานให้ถูกโฉลกแล้วร่ำรวยคืองานสีเทาร่วมด้วยงานเสี่ยงร่วมด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ ส่วนในเรื่องของการเงินมีรายได้มั่นคงขยันทำมาหากินความรักมีปากมีเสียงกับคนรักแต่ก็เพื่อสร้างฐานะนะคะที่มีปากมีเสียงเนี่ยนะส่วนบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยหมายเลข 99 นะคะบุคลิกของคุณเป็นคนประสบความสำเร็จได้ดีนะคะแล้วก็ คุณเนี่ยจะมีนิสัยที่สนใจศาสตร์ลึกลับ และศาสตร์เกี่ยวกับความเชื่อการงานมีการงานที่ก้าวหน้าอาชีพที่มั่นคงนะคะแล้วก็การเงินมีรายได้มากพอกับรายได้รายจ่ายส่วนในเรื่องของความรักส่วนมากจะแต่งงานหลายครั้งด้วยนะคะคุณจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงเนี่ยต้องเป็นคนจิตใจดีชอบทำบุญใจบุญสุนทานเท่านั้นนะคะเพื่อนๆที่ตกพลังงานบัตรประชาชนเลข 99 นะคะส่วนพลังงานบัตรประชาชนเลขสุดท้าย 00 นะคะบุคลิกเป็นนักแสดงนักแสวงหาชอบค้นคว้าชอบวิจัยนักวิทยาศาสตร์นะคะมีกิจการร้านค้ามีร้านซ่อมเป็นของตัวเองนะคะจะดีด้วยคุณชอบรักผจญภัยสนใจในทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะการงานนักวิจัยหรือหน่วยสืบราชการได้ดีหรือคุณมีมุมมองแปลกๆใหม่ๆไม่เหมือนใครนะคะดังนั้นคุณจะเป็นคนที่รักอิสระมากๆนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะคุณจะเป็นคนที่ไม่ชอบผูกมัดน่ารักอิสระอยู่ด้วยก่อนแต่งแต่งทีหลังนะคะและก็ความรักของคุณเนี่ยนะคุณจะเป็นคนที่มักต้องเจอการหย่าร้างอ่ะเพื่อนๆการเงินน่ะกับความรักของคุณเนี่ยพอๆกันคือเป็นคนที่ชอบทำอะไรตามใจทีนี้พอทำอะไรตามใจเนี่ยด้วยความที่รักอิสระเนี่ย คนรักของคุณเขาไม่เข้าใจอ่ะจึงเกิดการหย่าร้างกันนะคะบางครั้งเนี่ยความรักของคุณจะไปได้ดีต้องมีการประนีประนอมนะแล้วก็ คุณต้องเรียนรู้คนที่คุณรักด้วยเขายอมคุณไหมเขาเข้าใจคุณไหมในช่วงที่คุณรักอิสระนะคะเพื่อนๆเนาะดังนั้นเพื่อนๆที่ลงท้ายด้วยเลข00นะคะก็ ชีวิตอย่างอื่นดีหมดแต่เรื่องของความรัก นะคะไม่ค่อยดีเนาะก็ต้องควบคุมด้วยนะคะวันนี้แม่หมอก็จบคลิปพลังงานทั้งหมดนะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะเลขท้ายบัตรประชาชนซึ่งมันมีรายละเอียดและลึกๆมากกว่านี้แต่ว่าทำคลิป เพื่อความเข้าใจเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปในช่อง YouTube ที่ไฟล์หายไปเลข น่าจะ 41 ถึง 50 นะคะ เดี๋ยวแม่หมอ ทำคลิปตามหลังให้แล้วก็จะโพสต์ลงในช่อง YouTube เพียง ช่องทางเดียวนะคะเนาะส่วนช่องทางอื่นๆเนี่ยมันมีคลิปไฟล์ที่ลงไปได้อยู่นะคะวันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมรับฟังนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ